สวัสดีครับเราอยู่ในเกมดีมีซักเกอร์สกกอ9นะครับไเก้านีครับเฮ้ยทีออลวคูลนะครับอ่อาะะอแล้วก็มาอยู่กับดีมีสักเกอร์ 2000. สกกองพนะครับรอบจริงแล้วสีมขาวเราจะจะเป็นแชมป์แนะนะครับก็เสียง คลิปก่อนคลิปก่อนเสียงผมวบาผมเบก่อนนะเดี๋ยวนักบ้ามันจะทางไหนรางวานการได้ไหมให้คือให้ได้ยินเสียงผมเบาที่สุดแต่โอ้ยรางวัลนี้นี่ไงเราก็โคตรสบายแล้วทีทีทีเราทีมเราได้เปลี่ยนนะครับไม้องหัวจะมีแมสซี่หรือจะมีตัวตีดีเด่นเวลโฮที่ไหนก็ก็แพ้เรา นี่ครับคือตำแหน่งของเราโอ้อยว่าแล้วอัจริงแลยะ ฮ้ารู้บ้อยดิกําลังยิงเลยเมื่อกี้พอดีเปี๊ยเลยขอขอขุณวเพื่อนโอเคโกนเราโกนเราไม่ยิงจะโทษอ๋อผมปรับไปดีกว่าตั้งแต่วันนั้นละโงงอ่ะถูกใจมันไม่เวลาไหรอกเพราะโกเราก็ไม่ค่อย รับไอ้รับเท่าเท่าไรต้องช่วยต้องช่วยหน่อยผมจะบอกเลยวัดนี้ตอนปลายผมจะเอาโกยิงจุดโทษตลอดละไปเดม้าเสียบดิอุ้ยรอดไปเดม้าวิ่งเร็วมากนะครับดูนะโคตรเร็วเลยอ่ะอุ้ยดูเลี้ยงดูเลี้ยงเราเสียบรอดแล้วแล้วดิงพลาดโชดีไป โอ้ยฝ่ายเกือบแต่ทีมเราก็จะเปียกอยู่อืมมีระยะไกลก็ยังไม่ได้ Oy. Oh, yeah. And so, Oh, he may die. Alves. determined champ, and it's opened up here. Bale shoots. And this is a world-class finish. So, we're back underway. I wonder how that goal is going to affect this game. เฮ้ยรอดเลยเกิดอะไรเมื่อกี้รอดรอดรอดแต่ไอแต่ทีนี่มันว้าดูมากโอ้กลัหน้าไอออฟไซด์เลยเดี๋ยวดิโอ้โหเลี้กเลี้ยกว่าดีมากแต่ว่านำพาดจุดนี้แหละ สวยสองศูนย์ของผก็เล่นหรอกทีมยูเวนตุสนี่โหดของโหดมากคือผมต้องเสียบตลอดแต่ไอ้เบอร์ห้านี่ผมเล่นกับวันที่ไรวันดวไว้เดือดทุกทุกทีอีโกเราเกับเกับแล้วเมื่อกี้

ต่มันพลาดผมนนย, ball, ยังไม่เล็งไงไปแมวไปไปวิ่ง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 เียเลยโอ้โหขอบคุณโหไบแดงเลยเฮ้ยต้องขอภัยนะครับที่เล่นเสียบแดงแบบนี่คือการนี้อันนี้คือจะเป็นที่เราต้องต้องหยุดรอด ทีเราโดนได้เพียส10 well we really well คนครับองกลางคือกองหน้า <He> s <S แสดงแปลว่ากองกลางเราต้อง,<ม>องน้อยสุด <c oughs> แต่เราแต่เราไว้อะไรให้ให้กับเบอร์12เมื่อกี้นะเดี๋ยวผมเอาลูปไว้ไว้อะไร <laughs> ด้วยถ้าเกิดโดยคนนี้ไว้อะไรสองคนเลยนะ แต่ว่าทีมขา่านี่เล่นดีมากนะทีมาวางทีมก็ยังไม่ชิงกับเพื่อนเพื่อนใหม่ของค่แต่โกยูแต่โกของฟาลี่เดี๋ยวให้ยูมาตุสโอ้หัวแลว้วกลัวยูมาตุสเพิ่งชนะไปาวันก่อนเอง มาร์ตมาร์ตหลีกนี่เอาโกของยูมันตุดมาโคตรโคตรคุ้มเลยแต่ว่ารับห <The best. S 1> นึบหนึบมากนะเหมือเหนือต่อเว็ต่อเว็บกับตันทีมทีมทีมก่อนเลยดูดิอึดมากแต่พลาดสองของนู่นไงว่ายูาจ่จุดนาจุดนาจุดนาเยีมาก s t จบโอ้โหชนะชนะสองศูนย yeah, oh, ์ง่ายอยู่โอ้โหชนะง่าย ง่ายเลยขนาดนี้วะนี่ผมเล่นเล่นสดเลยเนี่ยอ,อืมก็ย่นดีะนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ช่องสำรองนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์ให้ให้ดูนนะผมผมก,ไมกนะ็ไม่รู้นะว่าผมจะได้แปะไหม ถ้าถ้าแปะก็ไปดูช่องไอช่องช่องช่องใหม่ผมได้นะจิกอย่งผมจำไม่ได้จำจังชื่อเต็มไม่ได้จริงก็ไปฝากดไละให้ด้วยนะครับก็ไม่เีอะมากครับผมขอไปด้วยนะนี่คือนักเตะไอนี่ที่ไอไอนี่ก็เล่นเล่นดีนะไอไอเวลก้าสิบเจ็ดเนี่ยเล่นดีอยู่ อยู่ตุวอยู่นี่แต่โกนี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นหรอเพราะก่อนมันอยู่อยู่ยูนตุัแต่ยอาย้ายอยู่ปารีสเพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับเล่นฟาลาด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยน,น,นะครับถ้าผมเล่นทีมสีขาวเอ้ทีมสีครบครบสีทีเทียเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีมแบบเออเป็นแบบ เป็นเป็นเป็นสีเปิเปิดเนี้ยเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูนั่นนะครับจะเป็นละลายเอ้ยไม่ใช่เดีเ๋ยววะใช่ทำเฉยจะมันเดียเด๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมีละลายอะไรมาแน่เพราะว่าอยู่เพราะว่าอยู่แถวนี้แหละแต่เพิ่มเ,มเติมไอ้ทำเฉยเดี๋ยวผมให้ให้ดูหลัง เจอกันคลิปหน้าว่าจะได้เสียอะไรบ y ย see you again